สวัสดีครับ วันนี้เป็นวิดีโอการเรียนการสอนเกี่ยวกับโรคลิ้นหัวใจหรือ valvular heart disease นะครับ ผมจะแบ่งวิดีโอเป็นหลาย ๆ part นะครับ ซึ่ง part แรกจะเกี่ยวกับพื้นฐาน physiology การไหลเวียนของ circulation ของคนเรานะครับ แล้วก็ความผิดปกติของลิ้นหัวใจพื้นฐานว่าถ้าเกิดความผิดปกติของลิ้นหัวใจเนี่ยจะทำให้เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของคนเราบ้างทำให้เกิดอาการยังไงบ้าง อาจจะมีเกี่ยวกับ physical finding เล็กน้อย แล้วก็วิดีโอ part ต่อๆไปเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ physical finding หรือว่า ความละเอียดแต่ละอย่างเล็กๆน้อยๆว่าในลิ้นหัวใจ แต่ละชนิดเนี่ยจะมีความแตกต่างกันยังไงในผลการตรวจร่างกายใน nature ในการดูแลรักษานะครับ นี่คือ outline ของพื้นฐานของเรานะฮะซึ่ง ผมจะซอยทีละหน่อยนะฮะ วิดีโอ part แรกเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ basic เท่านั้น แล้วก็ สาเหตุของอาการต่างๆ ว่าเราจะอธิบายด้วยความผิดปกติของ physiology นี้ได้ยังไงนะครับ เอาพื้นฐานก่อนนะครับ circulation คนเราเนี่ย เริ่มจากว่าถ้าร่างกายเราใช้เลือดเรา circulation คือ ระบบที่ สูบฉีดเลือดไปสู่ร่างกายนะครับ พอร่างกายเราใช้ เลือดออกซิเจนในเลือดไปปุ๊บก็จะกลายเป็น deoxygenated blood หรือว่าที่เราเรียกกันว่าเลือดดำซึ่งเลือดดำก็จะเข้ามาสู่ right atrium ลงมา right ventricle right ventricle ส่งต่อไปที่ปอด ปอดฟอกเป็นเลือด oxygenated blood หรือว่าที่เราเรียกกันว่าเลือดแดง ก็จะกลับมาที่ left atrium เข้ามาที่หัวใจห้องซ้าย แล้วหัวใจห้องซ้ายก็จะส่งต่อไปที่ร่างกายนะครับ อันนี้คือ physiology ของมัน แล้วก็ตัว structure เนี่ยมันก็จะมีการไขว้กันเล็กๆน้อยๆ ถ้าตามไดอะแกรมหรือว่าตาม structure จริงๆของร่างกาย ซึ่งคิดว่าอาจจะทำให้บางคนเกิดความสับสนเล็กน้อย แต่ว่าถ้าย่อยกันจริงๆเนี่ยจริงๆมันมีคออยู่แค่นี้ฮะ ก็คือมาส่งต่อกันเป็นทอดๆ เลือดดำเข้าหัวใจห้องขวา ห้องขวาส่งไปปอด ปอดฟอกเสร็จปุ๊บเป็น oxygenated blood กลับมาที่หัวใจห้องซ้าย ห้องซ้ายส่งไปที่ body capillary ใช้เสร็จปุ๊บกลับเป็นเลือดดำแล้วก็กลับมาที่ห้องขวา มันวนเป็น loop อย่างนี้นะครับ key ของมันคือมันวนเป็น loop แล้วก็ไม่มีการไหลย้อนกลับนะครับ ใน vein ก็จะมี valve แล้วก็ใน หัวใจเราก็จะมีลิ้นหัวใจอยู่ 4 ลิ้นที่ทำหน้าที่นี้ให้เลือดเนี่ยเดินไปทางเดียว แล้วก็ เปิดปิดเป็นจังหวะเพื่อให้เลือดเนี่ยเดินไปในทางเดียว แล้วก็ถ้าพยายามจะไหลย้อนกลับลิ้นหัวใจนี้ก็จะปิดเพื่อไม่ให้เลือดวิ่งไหลย้อนกลับมาได้นะครับ โดยที่สิ่งที่ดันให้เลือด ส่งต่อไปเป็นจังหวะนี่ก็คือ ventricle ที่มีการบีบเป็นจังหวะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะฮะ ทีนี้ลิ้นหัวใจคนเราเนี่ยมันมีอยู่ 4 ลิ้นนะครับ มีลิ้นเป็นคู่ๆที่เราเรียกว่า atrioventricular valve หรือว่า valve ที่อยู่ระหว่าง atrium กับ ventricle นะครับ เรียกว่า mitral กับ tricuspid valve tricuspid อยู่ฝั่งขวา mitral อยู่ฝั่งซ้าย จะเห็นว่าคู่นี้จะเปิดและปิดพร้อมกัน มันจะเปิดเพื่อที่จะรับเลือดจาก atrium ลงมา ventricle แล้วก็ปิดเพื่อไม่ให้เลือดล้นกลับ atrium ช่วงที่ ventricle บีบตัวเพื่อที่จะส่งออก great vessel ตอนที่เลือดส่งออก great vessel หรือว่า pulmonary artery กับ aorta เนี่ยก็จะผ่านลิ้นหัวใจอีกชุดหนึ่งคู่หนึ่ง เรียกว่า aortic valve กับ pulmonic valve นะครับ คู่เนี้ยก็จะเปิดปิดพร้อมกันเหมือนกันถ้าสังเกตดีๆนะฮะ ตอนที่ pulmonic เปิด aortic ก็จะเปิดตัวหนึ่งปิดอีกตัวหนึ่งก็จะปิดด้วย และคู่ aortic pulmonic กับ mitral tricuspid เนี่ย มันจะเปิดปิดไม่เท่าไม่พร้อมกัน เพราะว่าเลือดที่เดินทางเนี่ยมันเดินทางในคนละทิศทางกัน นะครับอันนี้เอาขีดไปได้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายละเอียดอีกทีหนึ่งเอาเป็นว่ามันมีอยู่ 2 คู่ tricuspid mitral แล้วก็ aortic pulmonic ซึ่ง คู่หนึ่งเนี่ยจะเปิดปิดพร้อมกัน คู่นี้ก็เปิดปิดพร้อมกัน แต่ว่า 2 คู่นี้จะเปิดปิดสลับกันนะครับ อ่ะเอาตาม circulation นะฮะ เรามี เสียงที่เราได้ยินตอนตรวจร่างกายคือเสียง 1 กับเสียง 2 นะฮะ ซึ่ง เป็นเสียงที่เกิดขึ้นใน1 cardiac cycle 1 cardiac cycle จะมี 2 เสียงนะครับ เกิดขึ้นคนละ phase กัน เสียง1เนี่ยเกิดขึ้นตอนที่ systole หรือว่า ventricle บีบตัวทั้ง LV และ RV นะครับ ผมจะพูดถึง left ventricle เพื่อ ความเข้าใจง่ายๆนะครับ ทุกคนน่าจะคิดตามได้ง่ายกว่า แล้วก็ตอนเสียง 2 ก็คือเกิดขึ้นตอนที่ ventricle diastole หรือว่าคลายตัวนะครับ ตอนที่ ventricle บีบตัวเนี่ยคือตอนที่เขาส่งเลือดออกไปใช่ไหมครับ ตอนนี้แหละคือตอนที่เกิด pulse ว่าบีบตัวขึ้นมาเลือดออก great vessel เลือดออก brachial artery เราก็จะคลำได้ pulse แล้วก็เป็นตอนที่เราคลำได้ apex ตอนที่ PMI ด้วย ในขณะที่ตอนที่เขา relax เนี่ยเราก็อาจจะคลำได้ยากสักนิดหนึ่งส่วนใหญ่เราก็จะคลำได้ตอนที่เขาบีบตัว นะครับ ทีนี้ เอาตัว ventricle นะฮะ เขารับเลือดมาจาก atrium เข้า ventricle แล้ว ventricle ก็ส่งเลือดออก aorta นะครับ ตอนที่ ventricle contract เนี่ยเป็นตอนที่เขาส่งเลือดออก aorta RV ส่งออก pulmonary artery เพราะฉะนั้นเลือดก็จะต้องออกไปทาง great vessel เพราะนั้นลิ้นหัวใจที่อยู่ระหว่าง atrium กับ ventricle ก็คือตัว mitral กับ tricuspid เนี่ย ตอนที่ ventricle contract เขาก็จะต้องปิดใช่ไหมฮะ เพราะว่าหลักการของเขาคือเขาคอยควบคุมให้เลือดไปทางเดียว ถ้าเลือดอยากจะออก great vessel มันจะกลับมาที่ atrium ไม่ได้ ลิ้น mitral กับ tricuspid ก็จะปิดช่วงที่เกิด ventricular contraction แล้วพอถึงเวลาที่ ventricle พยายามจะเปิด คลายตัวเองเพื่อที่จะรับเลือดเข้ามาจาก atrium นั่นแหละครับ คือตอนที่ mitral กับ tricuspid เขาจะเปิด นะครับ แล้วก็ aortic กับ pulmonic valve ก็จะเปิดตอนที่ ventricle นะ contract เพื่อที่ถีบเลือดออกไปทาง great vessel แล้วก็สลับกันตอนที่ ventricle relax เพื่อที่จะรับเลือดจาก atrium ไอ้คู่นี้ก็จะต้องปิด เพราะเขาก็ไม่อยากให้เลือดที่ออก great vessel ไปแล้วนะไหลกลับมาที่ ventricle นะครับอันนี้คือภาพว่ามันจะเปิดปิดไม่พร้อมกัน นั้นถ้าเกิดเรามานั่งไล่ใหม่เนี่ย เราก็จะได้ว่า mitral กับ tricuspid valve เนี่ย ก็จะเปิดตอนที่ ventricle เนี่ยอยากได้เลือดจาก atrium ventricle นี่ atrium นะฮะ ventricle เนี่ย diastole คลายตัวเพื่อรับเลือด เพราะฉะนั้นเลือดก็จะไหลพรืดลงมาจาก atrium ลงมาที่ ventricle ไอ้ลิ้นหัวใจอยู่ตรงกลางเนี่ยก็จะเปิดออก ในขณะที่พอ ventricle บีบตัว contract เพื่อที่จะส่งเลือดออก aorta ไอ้ลิ้น mitral กับ tricuspid ก็จะปิด ในขณะที่คู่ aortic กับ pulmonic ก็จะสลับกันคือเราต้องเปิดตอนที่ ventricle contract แล้วก็บีบเลือดออกไป แล้วก็ปิดตอนที่ ventricle relax เพื่อที่จะเอาเลือดจาก atrium มันจะสลับกันอยู่อย่างนี้นะครับ ทีนี้ลิ้นหัวใจคนเราเนี่ยมีความผิดปกติอยู่ 2 แบบใหญ่ๆ นะครับ ก็คือ ลิ้นตีบ กับลิ้นมันรั่ว นะครับ จาก ตารางเนี้ยที่เราทำความเข้าใจกันเมื่อกี้เนี่ยครับว่า ลิ้นแต่ละลิ้นเนี่ยมันเปิดปิดในคนละเฟสกันนะ เพราะนั้นถ้ามาทำความเข้าใจถึงความผิดปกติของมันนะฮะ ความผิดปกติของการเปิดเนี่ยก็คือการตีบนะฮะการตีบคือการที่มันพยายามจะเปิดแต่มันเปิดไม่ได้นั้นความเป็น พอเราบอกว่าลิ้นหัวใจตีบมันเป็นความผิดปกติของการเปิด ในขณะที่ ลิ้นหัวใจที่รั่วเนี่ยคือพยายามจะปิดแหละแต่มันปิดไม่ได้มันรั่วมันอาจจะ ปิดแง้มๆให้มันยังมีรอยค้างอยู่หรือว่ามีรอยรั่วอะไรยังไงก็ตามนะครับ ไอตอนที่มันเปิดหรือผิดปกติเนี่ยแหละครับ คือช่วงที่เลือดมันวิ่งผิดปกติ สมมติว่า ถ้าเกิด ลิ้นมันพยายามจะเปิดแต่มันเปิดไม่ได้ ก็จะเป็นช่วงที่เลือดเนี่ยแทนที่จะไหลแบบสบาย มันก็จะไหลแบบเอื่อยๆหรือไหลผ่านเบียดๆผ่านรูเล็กๆ เพราะว่ามันไม่ยอมเปิดดีๆถูกไหมฮะ ที่ ลิ้นที่รั่วเนี่ยพอ ลิ้นให้จับว่าลิ้นที่พยายามจะปิดแล้วมันปิดผิดปกติเนี่ยนั่นแหละคือช่วงที่เลือดมันจะไหลผิดปกติ ถ้าจะเกิดเสียงผิดปกติก็จะเกิดช่วงนั้น ทีนี้การเกิดเสียงตีบและรั่วของแต่ละลิ้นก็เลยเกิดขึ้นในคนละเฟสกัน เพราะว่ามันเปิดปิดในคนละเฟสกันอันนี้ก็ลองไปนั่งไล่ความเข้าใจกันได้ว่างั้นแต่ละลิ้นเนี่ยมันเปิดตอนไหนนะ มันปิดตอนไหนนะ ถ้าเกิดลิ้นนี้ตีบเนี่ย ลิ้นเนี้ยมันไปเปิดตอนไหนนะ นั่นแหละคือช่วงที่เกิดความผิดปกติของเขา ลิ้นแต่บางลิ้นก็จะมีความผิดปกติ ถ้าตีบก็มีปัญหาตอน diastole มีความผิดปกติอีกอันหนึ่งก็เป็นปัญหาตอน systole อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี้ผลต่อมาของ การตีบและรั่วของลิ้นหัวใจเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเรา อันนี้คือกลับไปที่ไดอะแกรมแรกของเรานะฮะ อันนี้ก็คือ circulation ที่ผม พูดถึงตอนแรกที่มันวนเป็น loop เดียวนะฮะ นี่สมมุติว่ามีพยาธิสภาพอะไรสักอย่างที่ทำให้เลือดเนี่ยไม่ยอม ออกจากหัวใจ นี่ลองทำความเข้าใจง่ายๆเลยก็ได้ครับ อันนี้สมมุติว่าเป็น ลิ้นหัวใจ aortic valve ที่ตีบนะฮะ ก็คือมันไม่ยอมออกไปข้างหน้าใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้า ในทางกลับกันทุกคนสามารถไปลองไล่ได้ว่าถ้าเกิดลิ้นหัวใจรั่วเกิดอะไรขึ้น เช่นอันไหนตีบอันไหนรั่วเกิดอะไรขึ้น เช่นถ้าเกิด aortic valve รั่วเลือดก็จะไหลจากร่างกายกลับมาสู่ left ventricle ใช่ไหมฮะ ถ้าเกิด mitral valve รั่วก็เท่ากับเลือดจะไหลจาก left ventricle ขึ้นไปที่ atrium ได้ง่ายขึ้น หรือว่า ถ้า mitral valve ตีบก็จะทำให้เลือดเนี่ยไม่ยอมลงมา left ventricle แล้วก็ค้างอยู่ใน left atrium อย่างเดียว ทีนี้ ผมเอา aortic stenosis เป็น โมเดลง่ายๆก่อนนะครับเราเห็นว่าทุกอย่างเนี่ย สุดท้ายปลายทางแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เลือดเนี่ยก็จะ ค้างกลับไปอยู่ที่ left atrium นะครับ ไม่ว่าจะ Aortic stenosis aortic regurg mitral stenosis หรือ mitral regurg สุดท้ายแล้วก็คือเลือดเนี่ยไม่ยอมไปด้านหน้าได้ง่ายแล้วก็จะย้อนกลับไปอยู่ที่ต้นทางนะครับ ซึ่งพอเลือดกลับขึ้นไปถึง left atrium เนี่ย ตามกฎของของไหลเมื่อ pressure จะเพิ่มขึ้นตาม volume ของของไหลที่เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อเลือดค้างอยู่ใน left atrium ก็จะทำให้ left atrial pressure สูงขึ้น พอ pressure สูงขึ้นมันไม่ได้อยู่เฉยๆครับ มันมีท่อปริมาณมากที่ drain เลือดแดงเข้ามาหามัน คือเลือดแดงที่ฟอกที่ปอดแล้วอะฮะ ก็คือเพราะฉะนั้นเมื่อ left atrial pressure สูงขึ้น มันก็จะส่งเลือดย้อนกลับขึ้นไปถึง pulmonic vein แล้วก็ ทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่า pulmonary congestion หรือ pulmonary edema เพราะว่าเลือดที่ควรจะไปสู่ circulation ทั้งหมด มันกลับย้อนขึ้นไปถึงปอด แล้วก็ทำให้เกิดภาวะปอดบวมน้ำหรือว่า pulmonary congestion pulmonary edema แล้วก็ถ้าเกิดย้อนกลับไปมากกว่านั้นอีกก็คือจะไหลย้อนกลับไปถึง pulmonic artery เลย เรียกว่าเกิด pulmonary hypertension นะครับ เป็น condition ที่เรียกว่า pulmonary hypertension ซึ่งถ้าเกิดเลือดเนี่ยไหลย้อนกลับเข้าไปถึงปอด ก็จะทำให้เกิด สารพัดสิ่งที่ เราเรียกว่า pulmonary congestion เดี๋ยวผมจะอธิบายไปถึงอาการอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดมันย้อนกลับขึ้นไปไกลกว่านั้น ก็จะย้อนกลับไปถึง right ventricle right atrium แล้วก็ vena cava นะครับ ซึ่งถ้าเกิดไปถึงตอนนั้นเราก็จะเกิดอาการอีกชุดหนึ่งที่เราเรียกว่า congestive symptom ของหัวใจฝั่งขวานะครับ ในทางกลับกันถ้าเกิดเลือดเนี่ยมันย้อนไปอยู่ต้นทางต้นทาง ก็คือมันไม่ยอมออกไปข้างหน้าใช่ไหมครับ หรือว่ามีสาเหตุอะไรสักอย่างที่ทำให้เลือดออกไปข้างหน้าไม่ได้ ก็จะทำให้เลือดที่ไปสู่ร่างกายของคนเราเนี่ย ไปได้น้อยลง โดยรวมๆก็คือทำให้เกิด physiology ที่เรียกว่า low cardiac output นะครับ ซึ่งอาการของแต่ละอย่างเนี่ยก็จะออกมา คนละแบบขึ้นกับว่าพยาธิสภาพแต่ละอย่างเนี่ยมันไปเล่นงานตรงไหนก่อน หรือว่า ไปไกลขนาดไหนแล้ว คือถ้าเกิดยังเป็นไม่มากอาจจะหยุดอยู่แค่จุดหนึ่ง แล้วก็พอเปิดขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเกิดอาการมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเกิดอาการมันเกิดจาก fluid congestion หรือว่าการที่เลือดเนี่ยมันค้างไปถึงปอดเนี่ย ก็จะเกิดอาการที่เรียกว่าอาการของ pulmonary edema ตัวอักษรสีแดงแทนอาการตัวอักษรสีฟ้าแทน อาการแสดงหรือว่าผลตรวจร่างกายนะครับ อาการของ pulmonary edema ก็เช่น dyspnea on exertion คือปอดเราก็จะมี น้ำฉ่ำอยู่ทำให้เขาไม่สามารถขยายได้เต็มที่ ภาษากลศาสตร์เรียกว่า lung compliance เขาน้อยลงนะครับ เราต้องใช้แรงมากขึ้นในการขยายปอดให้มากขึ้นนะครับ ถ้าเป็นมากๆเลยก็คือ fluid ก็จะไหลออกไปอยู่ใน alveoli ทำให้เกิด alveolar edema เนี่ยก็จะหนักมากนะฮะ เกิดสิ่งที่เรียกว่า paroxysmal nocturnal dyspnea PND หรือว่า orthopnea คืออาการที่เราซักประวัติกันว่านอนราบไม่ได้ นอนราบแล้วเหนื่อย หรือว่าต้องตื่นมาหอบตอนกลางคืนนะครับ ตรวจร่างกายบางคนที่เป็นเยอะมากก็จะตรวจเจอ fine crepitation เพราะว่าตัว fluid เนี่ยมันไหลออกไปอยู่ใน alveoli เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ถึงจุดนี้เราก็จะตรวจเจอ finding ใน imaging หรือ X-ray ที่เป็น finding มากมายที่บอกว่ามี pulmonary venous congestion อันนี้ผมขอข้ามรายละเอียดไปนะฮะอาจจะมี session ที่เราพูดถึงกันอีกทีหนึ่ง ทีนี้ถ้าเกิด fluid มันไปถึงฝั่งขวานะครับ ถึง right atrium แล้วก็ vena cava ก็จะเป็นอาการที่เราเรียกว่า systemic congestion หรือ right side congestion บางคนก็เรียกกันว่า ติดปากว่า right side failure เพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ ซึ่งอาการของการที่มี fluid ค้างอยู่ใน ร่างกายจาก vena cava congestion เนี่ยก็คือทำให้ร่างกายมีอาการบวม บางคนก็จะน้ำหนักเยอะขึ้น เพราะว่า fluid นี่มันเยอะมากอยู่ในตัวนะครับ มี bloating เพราะว่า fluid เนี่ยมันค้างอยู่ใน vena cava พอลงไปถึง vena cava ก็ไปถึง hepatic vein นะครับพอ hepatic vein congest ก็จะทำให้ตับเนี่ยทำงานไม่ดี แล้วก็ทำให้ bile เนี่ยทำงานไม่ดีก็มีอาการอิ่มง่ายเรอบ่อยนะครับ ตรวจร่างกายก็จะเจอ jugular venous distension นะครับ ก็คือ jugular vein เนี่ยสูงขึ้นจากการที่มี hydrostatic pressure ที่เยอะ แล้วก็ตรวจร่างกายขาก็จะบวมบางคนก็บอกว่าใส่กางเกงไม่ได้ ขา ใส่รองเท้าคู่เดิมไม่ได้ แล้วก็ตรวจร่างกายเจอน้ำในท้องหรือว่า ascites นะครับ บางคนก็เป็นเยอะมากจนเกิด venous insufficiency แล้วก็มี finding มี hyperpigmentation ที่บริเวณข้อเท้าเรียกว่า stasis dermatitis นะฮะ นี่อีกอาการอีกชุดหนึ่งที่เราอาจจะ underestimate มันไปก็หรือว่าไม่ค่อยได้ ซักประวัติหรือว่า บอกจำเพาะได้ค่อนข้างยากก็คืออาการของ low cardiac output นะฮะ low cardiac output เนี่ยก็คือ เป็นอาการที่เกิดจากเลือดเนี่ยไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ ไม่พอ ซึ่งบางทีก็มัน non specific มากๆนะฮะเราก็เลย detect กันยากหน่อย เช่นคนไข้ก็บอกว่าเหนื่อยเพลีย เพราะว่าเลือดไปเลี้ยงไม่พอ เราก็เลย เวลาเดินไปเดินไปก็ ร่างกายเลือดเลี้ยงไม่พอก็รู้สึกว่าเหนื่อยนะครับ อ่อนเพลียบางคนก็คิดว่าเขาไม่ได้มีอะไรแต่จริงๆแล้วมีนะครับ มันเป็นอาการของ โรคหลายอย่างเลย ซึ่ง มันระบุโรคค่อนข้างยากนะครับ บางทีเราก็เลยต้องใช้อาการหลาย ๆ อย่างเข้ามาประกอบกัน แล้วก็บางคนตรวจร่างกายเจอ orthostatic hypotension นะฮะก็คือวัดความดันท่านอนท่ายืนเนี่ยมันได้ไม่เท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นว่า เรามักจะ detect คนไข้ได้จากอาการ congestion คืออาการของ pulmonary edema แล้วก็ systemic congestion ได้บ่อยกว่าการ detect โรคจากอาการของ low output syndrome ซึ่งมันค่อนข้าง non specific นะครับ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คืออาการที่เกิดขึ้นจากความ ปรับตัวไปของ cardiac chamber บางอัน ซึ่งผมจะพูดถึง left atrium เป็นพิเศษนะครับ ก็จะเห็นว่าผมบอกว่า pathology ใด ๆ ของลิ้นหัวใจฝั่งซ้ายเนี่ยทำให้เกิด pressure ย้อนกลับมาถึง left atrium พอ pressure ย้อนกลับมา atrium มันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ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 ใช่ไหมฮะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ atrium เนี่ยมี conduction system อยู่มีระบบกระแสไฟฟ้าของหัวใจอยู่ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยหัวใจเนี่ยก็จะมี การ conduct สัญญาณเริ่มจาก SA node ยิงสัญญาณลงมาตาม Conduction system ลงมาตาม AV node แล้วก็ His Purkinje fiber กระจายลงไปตามวิดีโอที่แสดงนะครับ อันนี้คือสภาพปกติที่เรามี SA node ควบคุมจังหวะการเต้นหัวใจอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดโรคใดๆก็ตามที่ทำให้ atrium ของคนไข้ใหญ่ขึ้น SA node เนี่ยมันอาศัยอยู่ใน left atrium และจริงๆแล้ว atrium เนี่ยมีความสามารถในการสร้างกระแสไฟฟ้าทั้งหมดทุกที่ ถ้าเกิดเรามีโรคที่ทำให้ atrium ใหญ่ขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้ SA node เนี่ยไม่สามารถควบคุม atrium ทั้งหมดได้ ในขณะเดียวกัน atrium ทั้งหมดก็จะถูกกระตุ้นให้สร้างสัญญาณของตัวเองออกมาทำให้ไม่มีสัญญาณเดี่ยวๆที่ SA node ควบคุมทั้ง heart แต่ว่าทั้ง atrium เนี่ยทุกที่สามารถส่งกระแสไฟออกมาได้เองยุบยิบยุบยิบยุบยิบไปหมดทำให้เกิดภาวะที่หัวใจข้างบนเนี่ยเต้นไม่เป็นจังหวะแทนที่จะเต้นตูบตูบตูบตามที่ SA node ควบคุมเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเขาเต้นยุบยิบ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 ไปหมดเลย แล้วก็เรียกว่า atrial fibrillation หรือว่า atrium เนี่ยเต้นพริ้วไปหมดนะครับ ความเลวร้ายของ atrial fibrillation เนี่ยก็คือพอมันเกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนได้ไม่ดี แล้วก็ทำให้เมื่อเลือดไหลเวียนได้ไม่ดี ก็สามารถตกตะกอนเป็นลิ่มเลือดนะครับ เป็น thrombus ขึ้นมา แล้วก็ thrombus เนี่ยถ้าเกิดมันอยู่แค่ใน heart ก็อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็สามารถหลุดออกมาจาก atrium แล้วก็วิ่งขึ้นไปตาม aorta แล้วก็วิ่งไปตามเส้นเลือดเส้นไหนก็ได้ของที่เป็น artery นะฮะ แล้วก็ถ้าวิ่งขึ้นสมองก็ทำให้เกิด stroke ถ้าเกิดวิ่งลง brachial artery ก็อาจจะเกิด upper limb ischemia ถ้าเกิดวิ่งลงขาก็เกิด lower limb ischemia เพราะฉะนั้นอีก presentation หนึ่งที่เป็น consequence เป็นภาวะแทรกซ้อนจากการเกิดโรค valvular heart disease ได้ก็คือการเกิด thromboembolism หรือว่าโรคหลอดเลือดอุดตัน ซึ่งข้อสังเกตจำนวนหนึ่งก็คือมักจะเกิดมาพร้อมกับภาวะ atrial fibrillation ซึ่งการตรวจวินิจฉัยก็ได้จากการคลำ pulse ฟังเสียงหัวใจแล้วก็ตรวจ EKG แล้วก็การสังเกตว่าโรคหลอดเลือดหลาย ๆ ชนิด เช่นโรคหลอดเลือดอุดตันเนี่ย มันมักจะเกิดในคนที่อายุค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเกิดโรคหลอดเลือดอุดตันเกิดในคนอายุน้อยเนี่ยเราอาจจะต้องระวังตัวนิดนึงว่าเขาเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจหรือเปล่า สรุปก็คืออาการที่จะทำให้เราสงสัยว่าคนไข้เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจไหมโรคโทษครับเป็นโรคลิ้นหัวใจไหมเนี่ยก็คืออาการเหนื่อยเวลาหายใจเวลาทำงาน เพราะว่าด้วยทั้งสาเหตุว่าเขามี low cardiac output ได้ แล้วก็มี pulmonary venous congestion ได้ทำให้มีอาการเหนื่อยเวลาออกแรงนะครับ มีอาการที่อาการก็จะใกล้เคียงกับสิ่งที่เรียกว่า heart failure syndrome เพราะว่าโรคลิ้นหัวใจทำให้เกิด heart failure syndrome ในระยะยาวส่วนรายละเอียดของ heart failure syndrome อาจจะต้องศึกษากันในวิดีโออีกชุดหนึ่งนะฮะ เพราะว่ารายละเอียดนี้ค่อนข้างเยอะ ผมพูดถึงหลักการคร่าวๆไป ในขณะที่โรคลิ้นหัวใจบางชนิดที่รบกวน atrium เป็นพิเศษก็คือ aortic valve กับ mitral valve disease เนี่ยก็จะรบกวน atrium ไม่เท่ากัน ส่วนใหญ่ mitral valve disease เนี่ยมันอยู่ติดกับ atrium ถ้าลิ้นหัวใจ mitral ตีบหรือรั่วเนี่ยก็จะมีผลกับ atrium มากกว่า เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปแล้วเราจะ เป็นที่เขียนในทฤษฎีว่าถ้าเกิด mitral valve disease โดยเฉพาะ mitral stenosis เนี่ยจะทำให้เกิด atrial fibrillation ได้ง่าย แล้วเกิด thromboembolism ได้ง่ายครับ เพราะนั้นก็ให้ keep in mind ไว้ว่าถ้าเกิดเรามี คนไข้ที่เกิด thromboembolism ในเวลาที่ไม่สมควรเนี่ยเราก็จะ ต้องระวังว่าเขามีโรคลิ้นหัวใจบางชนิดได้เช่นกัน แล้วก็ อีกจำนวนหนึ่งก็จะเป็นคนไข้ที่ไม่ได้มีอาการอะไร แต่เราตรวจร่างกายได้หรือว่า ตรวจ investigation บางอย่างได้ว่าผิดปกติ แล้วก็เลยนำเราไปสู่ ว่าเขาอาจจะเป็นโรคลิ้นหัวใจบางชนิดก็ได้ นี่ก็เจอบ่อยในเวชปฏิบัติ ซึ่งเราจะมาพูดถึงใน part ต่อไป อันนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ สำหรับใครที่สงสัยก็ด้านขวาของวิดีโอนี้มี QR code นะครับ เอาไว้ สำหรับสแกน handout อ่านเพิ่มเติมทั้งแบบ PDF แบบ text แล้วก็ข้างล่างเป็น สำหรับ Google Form สามารถส่งคำถามเข้ามาหาผู้สอนได้ก็ จะตอบกลับไปให้ทางอีเมลนะครับ กรุณาระบุอีเมลที่ติดต่อกลับได้ไปด้วย แล้วก็จะสามารถติดต่อทางอีเมลได้ ครับ ขอบคุณมากครับ